ครับก็ จากความรู้สึกใช่ไหมอ่ะก็มันอลังการมากเลยนะครับปีนี้ก็
ใช่
สามารถทำให้น้องๆทั้งสี่พรรคเนี่ยลุ้นกันได้เลยทีเดียวว่าใครจะได้เป็น ใครจะได้เป็นหรือไม่ได้เป็นทุกคนก็พร้อมที่จะพัฒนาโรงเรียนเหมือนกันใช่ไหมครับ
ในวันนี้นะคะ พวกเราทั้งสองคนรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสทำหน้าที่ในครั้งนี้ค่ะ ในวันนี้นะคะก็ถึงวันที่ทุกคนรอคอยนะคะ ในการประกาศกิจกรรมการเลือกตั้งสภานักเรียน
โรงเรียนดารุสสลาม
โรงเรียนดารุสลามปีการ
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را تلك آيات الكتاب وقرآن مبين.
ผู้นำนักเรียนของโรงเรียนดารุสลามคนใหม่ ซึ่งเขาจะเป็นใครนั้นเราดูหน้าตาเขาได้ว่าใคร <laughs> พูดถึงสวยก็สวยทั้งสองคนหล่อก็หล่อทั้งสองคนไม่รู้จะเลือกใครดี ครูก็วันนี้นะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่ได้เป็นสภานักเรียนตรงนี้เนี่ยครูก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคนก็แล้วกันที่ได้เป็นนะคะเพราะครูเชื่อว่าทั้ง4ทีมเนี่ยตั้งใจจะพัฒนาโรงเรียนของเราถูกไหมคะ ครูก็ขอให้พวกเรานั้นทำหน้าที่อย่างดีที่สุด ให้สมกับโรงเรียนเรานะคะที่นะคะมีคำขวัญว่าเป็น School of Leaders โรงเรียนแห่งผู้นำเพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนเนี่ยต้องมีความเสียสละอดทนและมุ่งมั่นพยายามจนประสบความสำเร็จในที่สุดสำหรับวันนี้ครูขอให้การเลือกตั้งในวันนี้เป็นบารักาและโปร่งใสอินชาอัลลอฮ์
เบอร์1นะครับได้ไป355เสียงครับ เบอร์2นะครับม.2 ได้ไป109คะแนนครับ ตามมาติดๆแล้วนะครับตอนนี้ประธานเบอร์1ใจสั่นติ๊ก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 นั่งไม่ติดแล้วนะครับตอนนี้
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 หมายเลข 1 ได้ไปทั้งหมด 285 คะแนนค่ะ ส่วนน้องเบอร์ 2 ก็ตามมาติดๆเลยนะคะ 106 คะแนนค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ ก่อนอื่นก็ขอเรียนผู้อำนวยการโรงเรียนดารุสสลามอาจารย์นุริฮันหนึ่งมาแล้วก็คณะอาจารย์และไม่ลืมเพื่อนๆทุกคนนะครับ สำหรับความรู้สึกในตอนนี้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างคืออัลลอฮ์ได้วางไว้แล้วแพ้ชนะอยู่ที่อัลลอฮ์ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่อัลลอฮ์ แต่อัลลอฮ์จะดูก่อนว่าเราพยายามมากพอไหมสำหรับความรู้สึกตอนนี้ก็คือรู้สึกดีใจมาก และก็ไม่ลืมที่จะขอบคุณทุกสิทธิ์ทุกเสียงและก็ ขอบคุณสมาชิกทุกๆคนที่ร่วมมือกันเดินทางมาถึงจุดนี้นะครับผมครับทุกคนครับ
ก่อนอื่นต้องเรียนขอท่านผอ.ท่านอาจารย์นุริฮันเดงมาก่อนแล้วก็อาจารย์ทุกท่านแล้วก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทั้งผู้หญิงผู้ชายที่มาในวันนี้นะครับ ผมเป็นตัวแทนจากเพื่อนๆทุกคนของภาคเบอร์ 2ถึงแม้ว่าพวกผมอาจจะไม่ได้ผมก็ไม่เสียใจนะครับเพราะว่า บางที พวกผมอาจจะเหมาะสมในทางอื่นก็ได้โดยที่จะไม่ต้องมาเป็นในทางสภานี้ก็ได้เพราะการที่จะเป็นผู้นำนี้ไม่ต้องที่จะเป็นสภาก็ได้การที่จะเป็นผู้นำเราสามารถเป็นผู้นำได้หลายแบบนะครับ และก็ต้องแสดงความยินดีกับเพื่อนของผมด้วยนายไบฮกิมาเกะที่เขาได้รับ ความไว้วางใจจากเพื่อนผู้ชายทุกคนนะครับ ส่วนพวกผมก็ จะเป็นผู้ตามที่ดีของพวกเขานะครับ
เรื่องขอบคุณนะคะ อย่างแรกเลยก็คืออยากจะขอบคุณทุกเสียงที่ ไว้วางใจพวกเราให้เข้ามาทำงานตรงนี้แหละ แล้วก็เนี่ยทุกคนในพรรคไอซูทุกคนจะสัญญาว่าไม่ใช่สัญญา ทุกคนจะทำให้ดูว่าพวกเราสามารถทำได้ แล้วก็จะทำให้สุดความสามารถค่ะ
ค่ะแล้วก็ขอบคุณ มากๆนะคะที่ใช้สิทธิ์ในตรงนี้นะคะ แล้วก็ถึงเราจะไม่ผ่านในจุดๆนี้แปลว่าเรายังมีทางที่ มีทางของเราค่ะ อย่างเช่นพวกเรานะคะเป็นนกที่ชนเมฆชนฝุ่น อาจจะเหนื่อยมาบ้าง แต่ว่าต้องขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะ ที่ใช้เสียงในจุดๆนี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ
นายมูฮัมหมัดอามีนมามะนะครับ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 นะครับ ห้องเรียนคุณภาพ QCP นะครับ ในปีการศึกษาที่ผ่านมาครับแบร์ก็ได้รับคัดเลือกมาเป็นประธานคณะกรรมการสภานักเรียนประจำปีการศึกษา 2563 ฝ่ายชายนะครับ ก็แสดงความยินดีกับน้องที่ชนะนะครับ แล้วก็ เป็นกำลังใจเสมอนะครับ ให้กับน้องๆนะครับที่ ไม่ชนะถึงว่าน้องๆนะครับจะไม่ชนะในวันนี้นะครับ แต่น้องๆทุกคนก็ชนะใจตัวเองที่กล้าลงสมัครเป็นสภาครับ นะครับtepuk tangan sikit นะครับก็แบบก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็อยากฝากถึงน้องๆเบอร์หนึ่งและเบอร์หนึ่งนะครับ เราจงนะครับทำในสิ่งที่เราพูดกับ ทุกคนในโรงเรียนนะครับ เพราะว่านั่นเป็น หนึ่งในสัญญาที่เราให้กับน้องๆนะครับ ขอให้เราทุกคนทำตามสัญญาที่เราให้ไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ ในฐานะที่เป็นสภานักเรียนในปีการศึกษานี้นะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องเบอร์หนึ่งและน้องเบอร์หนึ่งแล้วก็ขอแสดงความยินดีเช่นกันกับน้องเบอร์หนึ่งและน้องเบอร์หนึ่งนะคะ เบอร์สองและน้องเบอร์สองนะคะ ค่ะเราทุกคนคือกำลังสำคัญที่จะนำพาให้โรงเรียนของเรานั้นก้าวหน้า ฉะนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดวันนี้ มันไม่ใช่ว่าใครที่ได้คัดเลือกให้เป็นสภานักเรียน หรือใครที่ไม่ได้รับคัดเลือกให้เป็นสภานักเรียนหนึ่งเสียงที่เราได้รับในวันนี้ก็คือหนึ่งความไว้วางใจของเพื่อนที่ให้เราทำหน้าที่นี้ ทุกๆคะแนนเสียงที่น้องได้ถึงแม้ว่าน้องจะแพ้ แต่นั่นคือคะแนนเสียงสำหรับคนที่ไว้วางใจให้น้อง ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาโรงเรียน แต่เมื่อน้องไม่ได้เป็น ถามว่าน้องสามารถพัฒนาโรงเรียนได้อีกไหม ยังสามารถพัฒนาโรงเรียนได้ ในวันนี้ทุกคนสามารถร่วมที่จะพัฒนาโรงเรียนได้ เพราะตราบใดที่เรายังใส่ผ้าคลุมสีขาวผ้าคลุมสีเขียว และยังอยู่ในรั้วเขียวเหลืองแห่งนี้ เราก็คือครอบครัวที่จะนำพาครอบครัวเขียวเหลืองแห่งนี้ให้ก้าวหน้าไปได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
Hari ni gambar belakang.
Pakat tubik cari sora. Biarlah boleh satu dua. Sebab semua tu Darussalam belaka dah. Ada seorang nama Pak Do.
Ada.
Nama Pak Do makan ubat gila.
Makan ubat gila lah Pak Do.
Belalah boleh kofok mana. Sebab tu takdir Allah belaka.
Allah. Ada je.
Bo satu pun ada. Bo dua pun ada. Belalah boleh kofok mana. Sebab semua tu nak patena belaka dah. Asal สุดท้าย
สุดท้ายdah.
Ada seorang kriak sama. Muka dia catung sama. Marilah kita bakat tengok belaka. Ialah Samimi.
Wassalam dah. Terima kasih.
และสุดท้ายนี้นะครับพวกเราอยากฝากเพจ Facebook แล้วก็ YouTube Channel ของ IT Darussalam นะครับ โดยให้ทุกคนไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
และสำคัญที่สุดก็คืออย่าลืมไปกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ IT Darussalam อย่าลืมกดตรงนี้นะครับ